สวัสดีครับทุกคน พี่ชื่อแมนนะครับ เป็นสมาชิกชมรมถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็เป็นประธานของฝ่ายสื่อศิลป์ เป็นฝ่ายที่ดูแลเรื่องสื่อออนไลน์และสื่อต่างๆ ให้กับชมรมถ่ายภาพ วันนี้จะมาขอรับหน้าที่เล่า 8 เรื่องหลอนประจำมอราม ซึ่งข้อมูลตรงนี้พี่หามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชมรมถ่ายภาพด้วยนะครับ เรื่องที่ 1 ผีตึกวิทย์ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเล่าของรุ่นพี่ปี 44 ที่รับฟังมาอีกที เรื่องมีอยู่ว่ามีนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทะเลาะกับแฟน เลยประชดแฟน โดยการกระโดดตึกจากชั้น 4 ของตึกวิทยาศาสตร์เก่า ใครที่เคยผ่านตึกนี้ในช่วงที่โพล้เพล้โพล้เพล้หรือในช่วงที่แสงตะวันกำลังจะหมดลง คงจะรู้นะครับว่ามันมีความน่ากลัวขนาดไหน ยิ่งในยุคนั้นมีข่าวเรื่องนี้เข้าไปด้วย เด็กที่ชอบนั่งอ่านหนังสือแถวนั้น หายหมดครับ เพราะมียามเห็นว่านักศึกษาสาวยืนอยู่บนดาดฟ้าตึก แล้วก็ทำการกระโดดลงมา เป็นประจำ บางทีก็เห็นเธอยืนยิ้มริมทาง ทั้งที่เสื้อยังเปื้อนเลือดอยู่เลย ไม่ทราบว่าตอนนี้ เธอจะยังอยู่หรือเปล่า พี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่างก็ลองแวะไปดูให้หน่อยนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้น เรื่องเล่าของตึกวิทย์ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นก็คือนักศึกษาคณะนิติศาสตร์มากระโดดตึกเพื่อจบชีวิตที่นี่เหมือนกัน โดยในตอนนั้นยังไม่มีใครทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรนักศึกษาคนนี้ถึงได้เลือกมาจบชีวิต แต่ไม่ว่าจะเพราะเรื่องความรักหรือว่าเรื่องเรียนหลังจากที่นักศึกษาคนนี้ได้เสียชีวิตไปประมาณ 3-7 วัน มีเจ้าหน้าที่ได้เห็นเธอมาทำเรื่องขอจบ เลยทำให้มหาลัยทำบุญกันยกใหญ่เลย เรื่องที่ 2 ผีห้องกิจกรรม ต้องขอบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้ถือว่าใกล้ตัวพวกพี่มากๆ เพราะโดยปกติแล้ว พวกพี่จะสิงกันอยู่ที่ตึกกิจกรรมทำให้เรื่องนี้ตัวพี่เองอาจจะมีความอินมากเป็นพิเศษ เรื่องผีที่ตึกกิจกรรมเกิดขึ้นในชมรมเก่าแก่ชมรมหนึ่ง เมื่อก่อนชมรมนี้พอทำกิจกรรมของชมรมเสร็จหน้าที่เก็บกวาดห้องจะเป็นของเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าชมรมมา วันนั้นรู้สึกว่าจะเหลือนักศึกษาหญิง2คนทำความสะอาดกัน เมื่อก่อนตึกกิจกรรมจะปิดเวลา 19 นาฬิกาหรือก็คือประมาณ 1 ทุ่ม 2คนนั้นก็ได้ทำความสะอาดจนถึงเวลาประมาณ 6 โมงครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมง ตึกก็จะปิด เลยต้องเร่งมือกันเป็นพิเศษเพื่อให้เสร็จทันเวลา นักศึกษาคนหนึ่งอยู่ๆก็เอ่ยขึ้นมาว่าเธอเธอเธอเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า นักศึกษาอีกคนจึงได้ตอบไปว่าเออสิวะ ไม่เชื่อได้ไง เขาว่ากันว่าชมรมของเราเนี่ยเฮี้ยนจะตาย นักศึกษาคนแรกหลังจากได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเซ็งๆแล้วบอกว่าถ้ามีจริงก็มาให้เห็นเถอะจะขอหวยซะให้เข็ดเลยสิ้นคำพูดนั้นไม่กี่นาทีนักศึกษาคนนั้นก็ได้ยินเสียงกระดิ่งข้อเท้าแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจคิดว่าหูแว่วไปสักพักขณะที่นักศึกษาคนที่หนึ่งกำลังทำความสะอาดชฎาอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงกระดิ่งแถวเท้าตัวเองจึงได้ก้มไปดูและสิ่งที่เห็นก็คือเท้าเหี่ยวๆใส่กระดิ่งข้อเท้าอยู่ข้างหลังตัวเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องคนนี้มองลอดใต้หว่างขาและแน่นอนนักศึกษาคนนั้นตกใจเป็นอย่างมากแต่ก็ยังกั้นใจหันไปมองแต่ก็ไม่พบสิ่งใดในห้องนั้นมีแค่เธอกับเพื่อนสองคนเท่านั้นเธอก็เลยหันกลับมาตรงที่วางชฎาเพื่อดูความเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เธอเห็นนั่นก็คือหัวของชายแก่สวมชฎาหันมายิ้มให้เธอซึ่ง มันมีแค่หัวครับ เท่านั้นแหละนักศึกษาคนนั้นกรี๊ดจนสลบ ข่าวบางกระแส บอกว่าเธอเลิกเรียนแล้วกลับไปอยู่บ้านบางกระแส บอกว่าเธอช็อกจนเสียสติไปบางกระแสก็บอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงนิทราเพราะว่าโดนดึงวิญญาณไปอันนี้ เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือเรื่องจริงไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเธอเป็นยังไงบ้าง เรื่องที่ 3 นักศึกษาที่เสียชีวิตในลิฟต์ของห้องสมุด ในมอรามของเรารุ่นพี่รหัสเก่าๆจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 42 หรือปี 44 อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเรื่องมันมีอยู่ว่าในวันที่มหาวิทยาลัยได้ปิดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ก็จะเป็นช่วงวันที่ 31 ธันวา 1 2 3 และ 4 ติดเสาร์อาทิตย์เปิดเรียนอีกทีก็วันจันทร์เลยคือวันที่ 31 ในห้องสมุดวันนั้นยามเห็นว่าไม่มีใครอยู่แล้วเลยปิดห้องสมุดโดยไม่ได้ตรวจตาปิดสวิตช์ไฟหมดโดยไม่รู้ว่ามีนักศึกษาติดอยู่ในลิฟต์เรื่องนี้ มารู้กันอีกทีก็วันที่เปิดเรียนนั่นก็คือในวันจันทร์ที่ 5 เปิดห้องสมุดมามีนักศึกษาตายอยู่ในลิฟต์5 คน เห็นเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาปิดข่าวนะแต่ไม่รู้ว่าปิดยังไงถึงได้เอามาเล่ากันต่อได้แต่ถ้าใครที่ยังเรียนอยู่ในตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะเอาพวงหรีดมาวางไว้หน้าห้องสมุดด้วยใครที่ขึ้นลิฟต์ห้องสมุดคนเดียวก็ระวังหน่อยนะครับอาจจะมีใครมาอยู่ในลิฟต์ด้วยโดยที่คุณไม่รู้ตัว เรื่องที่ 4 หอพักหญิงตรงลานเกือกม้าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าในมอเราเนี่ยมันมีหอพักหญิงด้วยเรื่องมันมีอยู่ว่ามีนักศึกษาที่มีเพื่อนสนิทเจอผีเข้าแบบจังๆที่ห้อง 516 เตียง 7 เป็นเตียงชั้นบนคือหอพักนี้เตียงมันจะเป็น2ชั้นนะครับเวลาเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในช่วงตะวันใกล้ตกดินเพื่อนเนี่ยนอนหลับอยู่แต่ในระหว่างที่สลึมสลือก็เห็นผู้หญิงไต่เตียงขึ้นไปหาผู้หญิงที่เห็นใส่ชุดดำไว้ผมยาวกระโดดมาทับตัวเพื่อนทั้งยังบีบคอจนต้องท่องนะโมหลายจบแล้วเขาก็หายไปในที่สุดพอสะดุ้งตื่นมาไม่เจอใครในห้องเลยแล้วเตียงนั้นก็ไม่มีใครยอมมานอนอีก ในส่วนของหอหญิงตรงนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเคยมีหรือว่าไม่เคยมีตั้งแต่แรกใครที่มีข้อมูลก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เรื่องที่ 5 ตึกวิศวกรรมศาสตร์ชั้น 8 โดยเรื่องนี้ได้มีนักศึกษาตั้งใจจะขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น 8 เพื่อพิสูจน์ความน่ากลัวตามคำล่ำลือว่ามีอาจารย์เคยเสียชีวิตอยู่ในห้องดรออิ่งขณะที่กำลังสำรวจนั้นอยู่ดีๆลิฟต์ก็เปิดออกและปิดในทันทีพร้อมกับขึ้นไปที่ชั้น 8 โดยที่ยังไม่มีใครกดลิฟต์ชั้นไหนเลยตอนนั้นเพื่อนทุกคนถอยกรูและขนลุกปรากฏว่าไม่มีใครอยากขึ้นไปอีก เรื่องที่ 6 ตึกภาพพิมพ์อันนี้เขาวงเล็บนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยโดนทุบทิ้งไปแล้วอันนี้น่าจะเล่าผ่านนักศึกษาคนหนึ่งครับในระหว่างที่เรียนเนี่ยนักศึกษาคนนี้ได้มีโอกาสทำหนังสั้นแนะนำมหาวิทยาลัยออกแนวเรียลลิตี้หนังผีตอนนั้นมีรุ่นพี่รุ่นน้องไปกันเกือบ10คนตอนตี 1ถึงตี 3ได้มีโอกาสตระเวนไปตามตึกที่เขาล่ำลือเริ่มที่ตึกภาพพิมพ์ซึ่งเมื่อก่อนมีคนโดนฆ่าและถูกนำศพมาทิ้งไว้ที่บ่อน้ำข้างๆตึกในตอนนั้นหลายคนคิดว่าเป็นหุ่นของทางคณะศิลปกรรมที่นำมาใช้เพื่อโปรโมทละครเวทีจนเวลาผ่านไป 2-3 วันศพก็เริ่มเน่าขึ้นอืดอยู่ในบ่อน้ำจึงได้รู้ความจริงว่านั่นไม่ใช่หุ่นธรรมดาแต่มันคือศพของคนที่เสียชีวิต เรื่องที่ 7 ห้องเซรามิกคณะศิลปกรรมศาสตร์เล่ามาจากรุ่นพี่ที่มีสัมผัสที่ 6 รุ่นพี่คนนั้นบอกว่าเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยใส่ชฎารำอยู่ข้างในห้องตอนแรกก็คิดว่าเป็นเด็กรำไทยมาฝึกซ้อมที่นี่พอตอนเช้าเขาก็เลยลองไปถามดูคำตอบที่ได้คือไม่มีนะไม่มีใครมาซ้อมรุ่นพี่จึงสงสัยว่านางรำที่เขาเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่คนแน่ๆและเป็นประจำที่ห้องนี้เวลาดึกๆหมาก็จะหอนกันเกรียวกราว ในส่วนของเรื่องที่ 8 อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่าใดๆแต่เป็นกฎข้อห้ามที่ไม่ควรทำข้อที่ 1 ไปนั่งที่สระน้ำเวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปโดยหันหลังให้เสาธงแล้วนับเสาไฟวนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆว่ากันว่าพอถึงรอบที่ 3 จะมีเสาเกินมา1ต้นและเสาต้นนั้นจะมีคนยืนพิงอยู่ลองโบกมือทักทายเขาดูเผื่อเขาจะทักทายเราตอบ ข้อที่ 2 เดินผ่านตึกวิทย์เก่าลองยืนอยู่บนฟุตบาทฝั่งเดียวกับตึกหันหลังให้กับตึกแล้วลองแหงนหน้าขึ้นไปจนเห็นด่านฟ้าว่ากันว่าจะเห็นคนที่โดดตึกยืนอยู่ ข้อที่ 3 เวลาขึ้นลิฟต์ตึก SBB ลองมองแถววางขาดูเพื่อจะมีขาคนโผล่มาข้างหลัง ข้อที่ 4 ห้องน้ำชายชั้น 4 ของตึกกิจกรรม พอเข้าไปนั่งลองผิวปากเพลงธรณีกันแสงดู จะได้ยินเสียงผิวปากต่อจากห้องน้ำข้างๆ ข้อที่ 5 เวลาไปดูเกตที่ตึกนิติตอนเย็น ลองจุดเทียนดูเกต ว่ากันว่าจะมีคนมาดูเกตเป็นเพื่อนอีกเพียบเลย ข้อที่ 6 เวลาเดินผ่านรามตอนกลางคืน ลองสังเกตดู จะมีนักศึกษาบางคนอ่านหนังสือในมุมมืด อยากจะรู้จริงๆ เขามองเห็นกันด้วยเหรอ เรื่องทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าใครไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นการฟังเพื่อความบันเทิง สุดท้าย ขอขอบคุณทุกเรื่องเล่าของทุกๆดวงวิญญาณที่ผมได้นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆมอราม ได้รับฟังกันในวันนี้ และขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Facebook สมาคมนิยมเรื่องผี สุดท้ายอยากให้เพื่อนๆ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้จากชมรมถ่ายภาพของพวกเราหรือเปล่า ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ และถ้าอยากให้พวกเราทำต่อช่วยกันคอมเมนต์หรือเสนอเรื่องเล่าที่อยากให้เราหยิบยกขึ้นมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ